วันนี้นะคะพี่เน่จะมาทำเมนูกาแฟที่ง่ายๆ แล้วก็ต้นทุนไม่แพงด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นเมนูกาแฟส้มปั่นค่ะ ไม่ต้องซื้อแก้วละเกือบ200แล้วนะคะทำทานเองที่บ้านหรือว่าทำขายที่ร้านได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟอร่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่หลายๆร้านนะคะ น่าจะอยากจะขายนะคะ แต่ว่าอาจจะยังหาสูตรไม่เจอเนาะวันนี้นะคะพี่เน่จะมาทำเมนูกาแฟที่ง่ายๆ แล้วก็ต้นทุนไม่แพงด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นเมนูกาแฟส้มปั่นค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วเราจะเรียกว่าเป็นแบบ Orange Espresso อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า ส้มรักกาแฟอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่จะตั้งชื่อกันเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบที่พี่เน่ใช้ค่ะ ก็มีไม่เยอะเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวน้ำส้มเข้มข้นของ sunquick ตัวนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยค่ะ sunquick เนี่ยเขามีน้ำส้มอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้ำส้มแมนดาริน mix แบบเข้มข้นค่ะ ทีนี้พี่เน่เนี่ยก็เลยเอามาหาสูตรให้เรียบร้อยค่ะ ว่าเราจะทำยังไงให้เราได้น้ำส้มปั่นนะคะ ที่เรียกว่าปั่นแล้วอร่อยเลย จะทำมาทำเป็นแบบน้ำส้มปั่นเฉยๆ หรือว่าจะเอามาทำเป็นน้ำส้มที่เรียกว่าเอามาผสมใส่ช็อตกาแฟอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสูตรการทำกาแฟรักส้มของพี่เน่กันนะคะสำหรับเมนู Orange Espresso นะคะ หรือว่ากาแฟรักส้มค่ะ พี่เน่เนี่ยก็คือจะทำกาแฟก่อนนะคะ วันนี้พี่เน่ใช้กาแฟเป็นตัวอาราบิก้าคั่วกลางเข้มค่ะ ตัวเบอร์ 4 เนาะ Italian Roast ของ Oriental Coffee เราเนี่ยแหละค่ะ โดยที่เดี๋ยวเราจะใช้กาแฟกันที่ 2ช็อตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำน้ำกาแฟกันออกมา 2 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวพี่เน่ไปทำกาแฟก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ กาแฟ 2ช็อต 2 ออนซ์ของพี่เน่ก็มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพี่เน่จะมาทำในส่วนของน้ำส้มปั่นกันบ้างนะคะ มาดูสูตรน้ำส้มปั่นของพี่เน่กันค่ะ ด้วยความที่ตัวน้ำส้มเข้มข้นของ sunquick เนี่ยค่ะ คืออันนี้ส่วนตัวสำหรับพี่เน่นะคะ พี่มีความรู้สึกว่าเขาจะออกแนวแบบเปรี้ยวๆนะคะ พี่ก็เลยจะใส่ตัวน้ำส้มเข้มข้น sunquick เนี่ยลงมาที่ 1 ออนซ์นะคะใส่ลงมา 1 ออนซ์นะ นี่นะคะ 1 ออนซ์เทลงมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวน้ำส้มแมนดาริน mix เนี่ยค่ะเขาจะมีรสหวานนะคะ พี่เน่ก็เลยจะใส่เขาลงมาที่ 2 ออนซ์นะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าคือใครชอบเปรี้ยวหวานยังไงลองปรับสูตรตัวเองกันดูได้เนาะนี่นะคะ เราก็ใส่ลงมา 2 ออนซ์เต็มๆเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำส้มแมนดาริน mix เข้มข้นค่ะ เราใช้ส้ม 2 ขวดนะคะ มาผสมกันบอกเลยค่ะว่าน้ำส้มเราอร่อยแน่ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เน่ก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ลงมาที่ 100 ml นะคะ ประมาณ 3 ออนซ์ถึง 100 ml ได้นะคะ ใส่ลงมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยน้ำแข็ง 1 แก้วค่ะ พี่เน่ก็จะปั่นด้วยเครื่องปั่น iMix นะคะ วันนี้ค่ะสำหรับเครื่องปั่น iMix นะคะ พี่เน่จะเซตระดับการปั่นนะคะ อยู่แค่ fruit juice เท่านั้นเองค่ะ ก็คือใช้เวลาแค่ 20 วินาทีเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็กดปั่นได้เลย โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้เราก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองดูน้ำส้มของเราเป็นไงบ้างคะ น่าทานไหมออกแนวเหมือนไอศครีมเลยเนาะแอบชิมแบบว่าพอเป็นน้ำส้มปั่นเฉยๆอะค่ะ ได้รสชาติเป็นยังไง อร่อยเลยอะอันนี้ก็คือว่าจะไม่ได้เปรี้ยวจัดนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้หวานกว่านี้พี่เน่ว่าเติมน้ำเชื่อมมิตรผลไปสักครึ่งออนก็ได้นะคะ อันนี้จะได้เป็นแบบว่าส้มที่มีความแบบ เปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวหวานนะคะ คือสำหรับคนที่แบบว่าชอบความเปรี้ยวความหวานได้ อันนี้คือสูตรนี้โอเคเลย เอาน้ำส้ม2ตัวผสมกัน แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากจะได้หวานกว่านี้นะคะ อาจจะเพิ่มน้ำเชื่อมมิตรผลลงไปอีกสักครึ่งออนก็ได้นะคะ จะทำให้แบบว่าได้ความหวานมากขึ้น เห็นไหมว่าสูตรมันง่ายมาก ส้มมาแล้วจ้า นี่นะคะ ส้มมาแล้ว โอเค พอเราได้น้ำส้มปั่นค่ะ แน่นอนนะคะ เราก็จะตบท้ายด้วยตัวช็อตเอสเปรสโซ่ที่เราทำเอาไว้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้อยากจะให้กาแฟเด่นมากหรือว่าเข้มมากนะคะ ใช้เอสเปรสโซ่แค่ช็อตเดียว1ช็อต1ออนได้นะคะ แต่ว่าอันนี้พี่เน่คือ ทำน้ำส้มแบบเข้มข้นแล้วค่ะ เราใช้2ช็อต2ออนไปเลยได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบเลยนะคะ อยากจะทำให้กาแฟของเรา เยอะหรือน้อยนะคะถ้าไม่อยากจะได้กาแฟมากก็ใช้แค่1ช็อต1ออนได้นะคะโอเค ถ้าอย่างนั้นพี่เน่ใส่กาแฟแค่นี้พอเนาะโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Orange Espresso นะคะ เดี๋ยวพี่เน่มาชิมกันดีกว่าเนาะว่าพอเราใส่ช็อตกาแฟไปแล้วค่ะ กาแฟกับส้มเขาเข้ากันหรือเปล่านะคะ มาชิมกัน โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็มาชิมกาแฟรักส้มกันนะคะ มา ลองดู วิดีอ่ะ จริงๆจะบอกว่าอร่อยกว่าน้ำส้มเปล่าๆอีกนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเมนูนี้พี่เน่คือได้ไอเดียมาจากยูสุ cold brew ของ Starbucks นะคะเขาก็จะใช้เป็นแบบน้ำส้มยูสุปั่นแล้วก็มี top หน้าด้วยกาแฟ cold brew ใช่ไหมวันนี้ค่ะพี่เน่ก็เลยมาทำเป็นน้ำส้มปั่นเอาแบบว่าวัตถุดิบที่เราหาได้ที่ร้านของเรานี่แหละเนาะแล้วก็มา top หน้าช็อตกาแฟนะคะก็ถือว่าเมนูนี้ผ่านเลยค่ะอร่อยนะคะนี่จริงๆอร่อยอร่อยเลยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ ดีเลยอ่ะไม่ต้องซื้อแก้วละเกือบ200แล้วนะคะทำทานเองที่บ้านหรือว่าทำขายที่ร้านได้เลยค่ะโอเคค่ะไปลองทำกันดูนะคะสำหรับเมนู Orange Espresso ค่ะหรือว่ากาแฟรักส้มที่พี่เน่ตั้งชื่อให้นะคะ อร่อยมากๆค่ะเมนูนี้อร่อยเลยแล้วก็พี่เน่ใช้เป็นส้ม2ตัวนะคะเอามาผสมกันกับกาแฟอร่อยๆของ Oriental Coffee ค่ะถ้าหากว่าลองทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันนะคะหรืออยากจะให้พี่เน่มาแชร์เมนูแบบไหนความรู้ยังไงบอกมาค่ะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยจริงๆค่ะ กับเมนูกาแฟรักส้มค่ะ หรือว่า Orange Espresso ค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ